สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงและมีดาวมุกสุขศรีชื่อเล่นชื่อน้องมาตังค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาญชาวังทองสุสิริค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ที่คลองห้าปทุมธานีค่ะ วันนี้หนูชวนเพื่อนๆมาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีกันค่ะ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารของมนุษย์ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเลยค่ะ
นานมาแล้วที่มนุษย์พยายามหาวิธีในการติดต่อสื่อสารกันค่ะ
มาดูกันค่ะ ว่ามนุษย์ยุคหินเขาสื่อสารกันยังไง มันมาขยับ เห็นไหม
มีการใช้ ภาษาพูด ภาษากายและการเขียนค่ะ
เช่นทำท่าทาง การวาดภาพตามผนังค่ะ มนุษย์เขียน อะไรอะไข่ดาว <laughs> เหนือไข่ดาวจัง หลังจากนั้นก็เริ่มทำตัวอักษรค่ะ เมื่อคนบนโลกมีมากขึ้น การติดต่อสื่อสารก็เริ่มซับซ้อนขึ้นค่ะ
และมนุษย์ก็หาวิธีติดต่อกัน ในระยะไกลมากขึ้นค่ะ
สลับ
เช่นโทรเลข โทรศัพท์ และทีวีค่ะ
มันไม่ ศูนย์ แปด สี่ มีห้องถ่ายรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะ ขอไปบ้าง
ต่อไป มนุษย์ก็ได้คิดเครื่องคิดเลขค่ะ ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ สามารถพาไปเที่ยวไปที่นี่ดีกว่า
มีคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ กว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สักหนึ่งเครื่อง มีส่วนประกอบมากมายเลยค่ะ
เทคโนโลยีมีประโยชน์กับ มนุษย์มากมาย สร้างเมืองแห่งอนาคต
Digital City เป็นเมืองที่ออกแบบมาสำหรับอยู่ได้จริงๆ ในอนาคตเลยค่ะ
สร้างหุ่นยนต์เพื่อใช้งานแทนมนุษย์ค่ะ
อย่างเช่น หุ่นยนต์โรบอทเทสเปียน ตัวนี้ค่ะ
สร้างระบบ จี พี เอส นำทางค่ะ
เราลองไปขับรถด้วยระบบ จี พี เอส กันค่ะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทางนี้ เลี้ยวรถ เลี้ยวเลี้ยว
ใช้ในทางการแพทย์ค่ะ ตรวจและรักษาผู้ป่วยค่ะ
เช่นเครื่อง ซี ที สแกน และเอ็กซเรย์ค่ะ
หรือแม้แต่สร้างเกมให้เด็กได้เล่นกันอีกด้วยค่ะ
เห็นไหมคะว่ามนุษย์ได้พัฒนาเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา แต่ต้องไม่ลืมว่า แต่ต้องพัฒนาตามเป้าหมายที่ยั่งยืนของสหประชาชาติด้วยนะคะ